หรืออะไรโอไอโคโดโมเด็กๆใช่ปะ ไม่รู้โออิชิแปลว่า อร่อยเอ้ยนักเรียนเก่งนี่หว่าอะไรว่าพูดได้3 คำเก่ง โอเวอร์อธิพจน์อธิพจน์ อ่ะไปแล้วทีนี้เมืองแห่งกษัตริย์5 ปีใช่ไหม ไอ้เมืองนี้มันแปลกมันมีกฎอยู่ว่ากษัตริย์ทุกองค์นั้นจะต้องอยู่แค่5 ปี แล้วพอสิ้นปีที่5ต้องลงเรือข้ามไปฟากโน้น แล้วก็ไปตายโหงเลยไม่รู้ไม่เห็นศพอีกต่างหากใช่ไหมอะไรมันกินตายวะเนี่ยอ๋อไม่รู้เพราะนั้นไม่มีใครอยากจะเป็นกษัตริย์ต่อไปแล้วกลัวตายถึงแม้จะนั่งอยู่ในตำแหน่งกษัตริย์มียศถาบรรดาศักดิ์มั่งคั่งร่ำรวยแต่5 ปีตายไม่เอาละไม่มีใคร ในที่สุดอิตาอมาตย์ที่รักษาเมืองนี้ก็กลุ้มใจกินไม่ได้นอนไม่หลับอีกแล้ววิภาวีเสด็จไหนมา <coughs> เพราะนั้นก็หลานชายชื่ออะไรอ่ะ อานนท์ อานนท์ก็เลยบอกเขายอมเสียสละเขาจะเป็นกษัตริย์ให้เอง ท่านลุงก็ดีใจมากเลยพระราชาอานนท์ก็ขึ้นครองเมืองนี้แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวอีก5 ปีกูตายแน่ ทำไมถึงตาย ก็ส่งนักรบผู้กล้าไปดูดิมันมีอะไรที่คอย ฆ่ากษัตริย์ที่แล้วมาเนี่ยอ๋อมันมีสัตว์ร้ายเขาฆ่ามันซะสิ หมดเสี้ยนหนามไปอีกหนึ่งแล้วนะทีนี้ต่อไปแล้วโรคภัยไข้เจ็บมันมาจากไหนอ่ะ ก็มันเป็นป่าทึบมาเนาะมันชื้นก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บก็ถางป่ามันซะสิ แล้วก็สร้างเมืองใหม่เลยเมืองนี้มันเก่ามากแล้วพอสิ้นปีที่5พระราชาก็ข้ามฟากไปอยู่เมืองใหม่สบายใจเฉิบเลยผู้คนเมืองนี้ก็ทำไมข้ามไปข้ามไปอพยพไปใหญ่เลยเพราะไอ้เมืองเก่ามันยากแก่การที่จะบำรุงแล้วนักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากพระราชาอานนท์ ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาพร้อมพัฒนาไปควบคู่ไปด้วยแก้ปัญหากับพัฒนาศึกษาปัญหาแก้ปัญหาพัฒนาควบคู่กันไปเห็นไหมวางแผนชีวิตตลอดเวลา ทำงานนี้เสร็จแล้วโอ้เดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่อไปนี่นะนี่กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้วเรียนจบภาษาไทยแล้วจากห้องสอบเสร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อเราจะไปไหนเราจะยังไงดูวิชาญี่ปุ่นเสร็จแล้วเราจะไปดูวิชาอะไรเนี่ยเราวางแผนตลอดในหัวเราไม่เคยว่างเลยเพราะนั้นเรียนก็จะไม่อัลไซเมอร์ใช่ไหมปราชญา ใครก็ไม่รู้ห้องนี้มีไหมปราชญา อ้าวไม่มีเหรอแสดงว่าครูพูดเรื่อยเจื้อยเพ้อเจ้อ ไม่รักษาวจีกรรม ต่อไปถึงไหนเรื่องอะไรต่อเร็วเร็ว เรื่องที่6เรื่องที่6ราคา5 ปีแล้วนี่เรื่องที่ อะไรสุนัขป่ะ ดูที่นี่ดีกว่าไม่เปิด กษัตริย์5 ปีแล้วใช่ไหม บาบูนิสลิน ฟานซิสฮิบีช่างตีดาใบไม้แห้งกษัตริย์5 ปีต่อไปราคาลูกสุนัขใช่ป่ะ ร้านนี้4/8ขายลูกสุนัข7 ตัวโอ้ยสวยตรงนั้นเลยน่ารักตุ้ยนุ้ยเลยเจ้าเด็กน้อยคนหนึ่งก็มาที่นี่ก็ไหนดูสิวิ่งออกมา6 ตัวอุ้ยหน้าตาน่ารักแต่ก็วิ่งผ่านก็ไปหมดอ้าวไหนตัวที่7อ่ะไอตัวที่7ไอ้คลานด็อกแดกด็อกแดกมาหากระดุกกระดิกยินดีปรีดาปราโมทเป็นอันมากเลยดูเหมือนเป็นมิตรอยากจะมาอยู่กับเจ้าหนูน้อยคนนี้ ไอ้หนูน้อยคนนี้บอกว่าซื้อตัวนี้แหละเอ้าอยากซื้อตัวนี้เหรอ
กี่นาทีแล้ว
ปกติแล้วขายตัวละ200 เอ้ย2,500แต่ว่ามีตังค์อยู่450แต่ถ้าหนูเอาตัวที่7นะเอาไปเลยให้ฟรีเพราะเป็นหมาพิการ โอ้วิ่งไม่ได้เดินไม่ได้ โอ้เด็กก็เลย เด็กเล่าสอง แหมสวยต้องพูดเก่งดิ ไอเด็กคนนั้นเขาก็เลยดูไม่ดูขาเขาขาเขาก็รีบเหมือนหมานี่แหละเขาก็เป็นคนพิการแต่เขาเดินได้เพราะเขามีขาเทียม แต่ว่าในหัวใจเขาไม่ได้พิการ เจ้าหมาตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นหมาพิการแต่หัวใจไม่ได้พิการและมันก็อาจจะมีคุณค่ามากกว่าไอ้หมาตัวที่วิ่งได้ด้วยซ้ำไปใครจะรู้ เรื่องนี้จบลงไอเด็กคนนี้ก็ซื้อหมาตัวเนี้ยที่พิการเหมือนเขานี่แหละแล้วก็จะผ่อนเดือนละ100 บาทใช่ไหมจนกว่าจะครบ 2,500เอาแล้วเจ้าของร้านยอมไหม ยอมไม่ยอมก็บ้าโง่แล้วสิใช่ไหม ตัวเองให้ฟรีเขาจะให้ 2,500 แล้วเด็กคนนี้โง่เหรอ เขาไม่โง่เพราะอะไร เพราะเขาจะสอนให้ไอ้เจ้าของร้านรู้ว่า ถึงหมาพิการก็มีคุณค่าเทียบเท่ากับไอ้6 ตัวนั่นน่ะใช่ไหมหรืออาจจะมีคุณค่าราคามากกว่าด้วยซ้ำไปเด็กที่พิการอาจจะเก่งกว่าเด็กปกติก็ได้ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นนี่สอนให้รู้ว่าอย่าประเมินคนที่รูปลักษณ์ภายนอก ต้องดูที่หัวใจเขาดูที่คุณภาพชีวิตของเขา อย่าพิพากษาโทษโดยไม่ได้ ไตร่ตรองให้แยบคายไม่ได้พิจารณาให้ถ่องแท้ จำไว้เนอะแต่4/8ดีอยู่แล้วแหละ ต่อไปลูกแม่ ลูกแม่ไอ้เผ่าภูผากับไอ้เผ่าดินดำมาทะเลาะกัน ไอ้เผ่าภูผาก็ลงมาละลานไอ้ดินดำข้างล่างแล้วก็จับเด็กไปเป็นตัวประกันไอ้แม่คือเมซิอาใช่ป่ะ เมซิอาก็เตลิดเปิดเปิงทุกคนนึกว่าใช่ป่ะหนีเข้าป่าไปไหนก็ไม่รู้นี่เจ้าของเผ่าไอ้หัวหน้าเผ่า ดินดำก็สงสารเมซิอาแล้วก็คิดว่าถ้าลูกเขาโดนจับไปมั่งเขาก็คงเป็นอย่างนี้แล้วเนาะก็เลยสั่งนักรบบอกแกต้องไปเอาไอ้เด็กคนนี้มาให้ได้นะขึ้นไปปีนเขาไปเอาลงมาแล้วค่อยตามหาแม่เขาทีหลังไอ้นักรบนี่ไป6 วันขึ้นถึงยัง ไม่ถึงเหนื่อยแล้วก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเด็กคนนั้นก็คงตายแล้วล่ะกลับดีกว่า นักรบ6คนนี้ตัดสินใจไม่ใช่ไอ้นักรบที่จะไปเนี่ยกลับไม่เอาละในขณะที่จะกลับนั้นเป็นไง เห็นผู้หญิงเมซิอาแหละอุ้มลูกวิ่งมาไอ้คนนี้ทึ่งตกใจเอาไปเอาได้ไงอ่ะ แล้วขึ้นไปไหนอ่ะ ขึ้นยังไงเร็วจังอ่ะเขาที่เป็นผู้ชายอกสามศอกเป็นทหารด้วยนะยังขึ้นไม่ถึงแล้วเธอไปได้ยังไง ไอ้เมซิอาบอกว่าพลังรักของแม่ไง ก็นี่เป็นลูกของฉันน่ะ นั้นแม่เนี่ยไม่มีใครหรอกที่จะทิ้งให้ลูกตกอยู่ในอันตรายเพราะนั้นมีพลังแค่ไหนก็ต้องไปให้ได้นะเกิดกำลังภายในด้วยความรักความรักอันยิ่งใหญ่ส่งให้เกิดพลังอันมหาศาล ถ้าคุณลูกคุณถ้าเด็กคนนี้เป็นลูกคุณคุณก็ต้องตะเกียกตะกายไปเอามาจนได้เหมือนฉันนั่นแหละแต่นี่บังเอิญมันไม่ใช่ลูกของคุณคุณถึงขึ้นไม่ถึงนั่นเองจุดมุ่งหมายเรื่องนี้ก็คือให้รู้ว่าแม่นั้นรักเรายิ่งกว่าชีวิตของเขาเอง เขายินดีที่จะเสี่ยงอันตรายเสี่ยงชีวิตให้เรามีความสุขนั้นให้เรารักแม่เหมือนที่แม่รักเรา แค่นักเรียนรักแม่ครึ่งหนึ่งของที่แม่รักเรานี่ก็ถือว่าประเสริฐแล้ว เห็นไหมพลังรักของแม่นั้นยิ่งใหญ่สองมือแม่ผู้สร้างโลก อะไรนะหัตถาครองพิภพใช่ไหม อันนี้เป็นข้อเท็จจริงเลยนะนักเรียนดูดิลูกที่ประสบผลสำเร็จยิ่งใหญ่นั้นก็แม่ดีนั่นเอง